สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ นาซาเผยภาพถ่ายโลก มุมใหม่เก๋ไก๋มองจากดวงจันทร์นะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าแปด เอ เอฟ พี รายงานว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ นาซาเผยแพร่ภาพถ่ายอวกาศรูปใหม่ บันทึกจากยานลูนารีคอนนิสซองออร์บิเทอร์หรือ แอล อาร์ โอ นะครับ ขณะโคจรรอบดวงจันทร์จึงเป็นมุมมองใหม่จากปกติที่ชาวโลกมองดวงจันทร์ ครั้งนี้เป็นการมองจากดวงจันทร์มายังโลกนะครับ สำหรับมุมมองที่มองจากขอบฟ้าของดวงจันทร์ตรงไปยังโลกนี้จะเห็นประเทศไลบีเรียมุมขวาของโลกคือทะเลทรายซาฮาราเหนือประเทศซาอุดิอาระเบียขึ้นไปเล็กน้อย ส่วนมุมซ้ายเป็นชายฝั่งของทวีปอเมริกาใต้ ติดทั้งมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก ภาพถ่ายทำให้เห็นวันในเมื่อภาพถ่ายนี้ถ่ายในเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าแปด นะครับ เมื่อ แอล อาร์ โอ โคจรอยู่ห่างจากแอ่งคอมตันของดวงจันทร์ราว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร